สวัสดีครับ ตอนนี้ธีมธามและมีพี่อาร์ตี้ด้วยนะครับ แวะกินข้าวเสร็จแล้วกินไอติม เดี๋ยวจะพามาดูอะไรรู้ไหม นี่ น้องธามมาดูนี่คือตู้อะไรรู้ไหม นี่คือตู้โทรศัพท์ เมื่อก่อนเวลาโทรศัพท์ต้องเข้าตู้แบบนี้นะ เนี่ย เห็นไหม เพราะเมื่อก่อนโทรศัพท์มือถือไม่มีมีแต่ตู้แบบนี้ ตู้โทรศัพท์ ลองเปิดดูสิ ใช่
ตัวโทรศัพท์ เราโดนล็อกอยู่ข้างในด้วย อ้าวประตูเหรอ
มาเร็ว ใครจะฉี่ ไม่ฉี่นะโอเค เดี๋ยวขึ้นรถแล้วครับ
ไม่เอา iPad ปิดหน้าเออนั่นแหละนั่นแหละ น้องไม่กัดหรอกลูก น้องไม่กัด โอเค
อุ้ย อุ้ย ลืมน้องไปคนหนึ่งมาเดี๋ยวน้องถ่ายด้วย สาวคนเดียว สาวสวยคนเดียวโตขึ้นมาจะได้รู้จักกัน
ให้น้องอยู่ตรงกลางสิลูก
น้องอยู่ตรงกลาง
ได้มาแล้ว น้องกลัว เตอร์
ไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ถ่ายรูป
ปันถอดหมวกหน่อยลูกปัน ปัน
อ้าว
ปันถอดหมวกหน่อย เออมองไม่เห็น
ขยับเข้าไปใกล้พี่เขาหน่อย
ถอดแมสถอดแมสถอดแมส
มายาขยับเข้าไปใกล้พี่โรเตอร์หน่อยลูก
โอเค
เออเยอะ
มองกล้องมองกล้องมองกล้องเย้มองกล้องตันตัน
มองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสาม
เย้
จริงๆเลย อ้าวมาถึงแล้ว ขึ้นไป วิ่ง มาถึงแล้ว แต่ต้องลองไปเอากุญแจเข้าห้องพักนะครับ มาโอ้ถึงห้องพักแล้วนะครับตอนนี้เตรียมตัวจะลงไปเล่นน้ำแล้ว นี่ วันนี้จะนอนตรงนี้กันนะครับใครนอนตรงไหน สงสัยพ่อนอนสงสัยพ่อได้นอนข้างล่างแน่เลยดูท่าทาง โอ้ไปแล้วพวกเราทำหลับแล้วไปกันโลกไปเล่นน้ำลุย
อาติไม่โทรหาแปลว่าอาติ
เร็ว โอ้ สุดยอด
พอนะ
ลงค่อยๆลงมันลื่น
ไปนะ
ตัวนี้ลึก 1.35 โอเคลงได้ ทีมทำฝั่งนี้ครับลูก ลงฝั่งนี้ก่อนค่อยๆลงฝั่งนี้ก่อน เราจะได้รู้ว่ามันลึกแค่ไหนไง เย็นไหม <laughs> สุดยอดเลย
ก็คือจะ
เล่นน้ำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวต้องมาเตรียม เปลี่ยนเสื้อผ้า